สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ค่ะแม่บ้านจิงโจ้นะคะ กำลังทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้เจียว
มันมันแก้ว
เจียวยังเหรอ
มันแก้ว
เจียวมัน เจียวมันหมู เจียวมันแก้วค่ะ นี่ค่ะ กากหมูเนาะเขาจะเอิญเนาะ
เอาน้ำมันเขียวกระเทียมจังหอม
อันนี้น้ำซุปค่ะ เสร็จแล้ว
อย่ามาเอาหนัก
ทำกินนะคะ นี่ยังจะทำขายเลย คนนี้ทำก๋วยเตี๋ยวค่ะ อีกฝั่งนี้ทำเค้กค่ะ แม่ค้าขายเค้กค่ะ อู้มัน <laughs> เป็นเค้กนมสดค่ะ วันนี้ออกเค้กนมสด ลวกลูกชิ้นลวกหมูเสร็จแล้วค่ะ ชิมก่อน
คนละคนละโอ้คนละค่ะคนละห่อ
อืม ลูกชิ้นอร่อย เด้งดึงดึงดิ อีกลูกหนึ่ง เรียบร้อยเตรียมกิน อันนี้เห็นยังถั่ว
พริกถั่วพริก
อ๋อ บ่ต้องซีเรียสถั่วกันเลยเพราะว่าลูกบ่กินค่ะผู้ใหญ่บ่กิน
อืม
อู้ เผาพริกสดกินกับกะปิค่ะ ตามสไตล์ก๋วยเตี๋ยว
เมืองอุดร
เมืองอุดร อู้พริกอ่อนคือดีค่ะพี่ผ้าก็จะมีพริกอ่อนขายพร้อม
อืม เมืองก๋วยเตี๋ยวเนาะ
อู้ย เนี่ยค่ะ ย่างพริก กินกับผักสด กินกับผักสดเยอะๆกับกะปิ ก๋วยเตี๋ยวเมืองอุดรค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เตรียมกินค่ะ อันนี้อุ่นน้ำซุปอยู่ ใส่ต้นหอมเยอะๆ แม่บ้านชอบ ใครชอบมะนาวก็ใส่มะนาว ใครชอบ พริก ดองก็ใส่พริกดอง อันนี้แม่บ้านใส่น้ำส้มค่ะ ใส่ซอสพริก ก๋วยเตี๋ยวเมืองอุดรต้องใส่ซอสพริกค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นพริกป่น แม่บ้านไม่ใส่พริกป่น แม่บ้านจะไปกิน พริกสด ถั่วแม่บ้านก็ไม่ใส่ แม่บ้านไม่ค่อยชอบกินก๋วยเตี๋ยวใส่ถั่ว ใส่น้ำปลา น้ำปลาเมกะเชฟ เขาบอกว่าอร่อย ใส่น้ำปลา ชุบ ใส่น้ำตาล เดี๋ยวไปเอาช้อนกันค่ะ ครัวรกรุงรังค่ะ มีทั้งขนมเค้ก ใส่น้ำตาล ใส่น้ำซุปค่ะ ฮะ แปดพันห้า ของหนูแฟนคลับหนูบ่ค่อยขึ้นหนู วิดีโอหนูบ่ค่อยม่วน <laughs> ใครเป็นแฟนคลับแม่บ้านก็ช่วยๆดูให้แม่บ้านหน่อยนะคะ <laughs> ไปทีนี้ยกไปกินกันค่ะที่โต๊ะ มาค่ะกินกันสิ โอ้ซี่วสันโอ้ย ขออภัยด้วยค่ะบอกภาษาอังกฤษปนเล่า อันนี้แคบหมูค่ะ อันนี้พริกอ่อนเผาตามสไตล์ค่ะ นี่กะปิค่ะ ถั่วงอกลวกคะน้าลวก
บ่ไปถ่ายเอาเจียวกระเทียมเลย ต่างหากเจียวกระเทียมน่ากลัว
อันนี้ขึ้นช่ายค่ะ
ละ
ตังชาย
น่ากลัวความอ้วน
ผักมีโหระพา มีกะหล่ำปลี มีหอมเปรย์มีถั่ว โอ้ย เห็นขาเทวดาแน่ๆงานนี้ เอามากินกันค่ะบัดนี้